สวัสดีครับ สวัสดีงามๆกับพ่อแม่พี่น้องกูคู่กูคนครับแรงนี่ก็มาปะกับน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนามันนอเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับหันหน้าน้องซุนฮีคนนี้แล้วก็ไปพังไก่พังแกนให้น้องซุนฮีแต่เน้อครับ แรงนี่น้องซุนฮีก็จะมาเนี่ยกับข้าวปื้นเมืองของกินดีๆล้ำๆนะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันกูคู่กูคนนะครับ พอเพจน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้น้องซุนฮีด้วยนะครับน้องซุนฮีก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับที่พ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์กันเข้ามาเนาะครับ กับเมนูวันนี้นะครับ ขอกันเข้ามาได้เนาะน้องซุนฮียังตกข้างหลายเมนูนะครับที่บ่ได้ยังให้พ่อแม่พี่น้องได้พอได้หันเนาะครับแต่วันนี้น้องซุนฮีก็มาตามคำขอครับวันนั้นไปขอยำอึงเนาะ น้องซุนฮีวันนี้น้องซุนฮีก็จะมายำอึงนะครับเป็นเมนูยอดฮิตเหมือนกันครับช่วงนี้ยำอึงปิ้งอึงเนาะช่วงนี้ก็จะมีเห็ดทอบเห็ดไข่เห็ดห้า บอกว่าพักก็แก้พักปอกล้าตีเมียเนาะครับพอเพจน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาแล้วก็ลองเอาไปเนี่ยไปทำครับ ไปเป็นพัฒนาฝีมือของเขาเป็นอาชีพได้นะครับเอาไปขายตอนกาดไม่เจ้าไม่แรงก็ได้นะครับ เนี่ยของกินแล้วเขาก็จิ้มเนี่ยก่อนมันเนี่ยมันทำมันจิ้มครับเนี่ยแล้วเขาก็ ไปขายได้ครับเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ตกงานเนาะช่วงโควิดครับน้องซุนฮีหันน้องซุนฮีเนี่ยแล้วก็เอาไปเนี่ยไปทำครับ รับรองหวานล้ำครับเอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยถ้าบ่ล้ำ ไปครับ นี่แหละครับน้องซุนฮีก็มาตามคำขอครับ ต้มยำอึ่งย่างนะครับที่ขอเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามน้องซุนฮีด้วยนะครับกดแชร์กันไปนักนะครับน้องซุนฮีจะได้มีกำลังใจในการทำกับข้าวปื้นเมืองให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันกูแรงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฮิตนะครับนี่นะแต่คืนฝนตกนักอึ่งก็ออกนักน้องซุนฮีก็มาย่างไว้ตั้งแต่เจ้านะครับรอ ไอ้ยำให้พ่อแม่พี่น้องได้พอเนาะพ่อแม่พี่น้องยำเหมือนผมก็ครับ ขอกันเข้ามาได้นะครับทุกเมนูเนาะ กับน้องซุนฮีนี่จะถนัดกับข้าวพื้นเมืองนะครับขอกันเข้ามาได้เพื่อแบบการเป็นการเสียเวลาครับเราก็ต้มอึ่งไว้นี่ให้มันเปื่อยมันอย่างก่อนเนาะเราก็มาตำน้ำพริกกันเลยครับ วันนี้น้องซุนฮีกับใจน้ำพริกเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับแม่นวลจันทร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับจำสลากไว้เนอะครับเวลาไปซื้อ ตามร้านตลาดทั่วไปนะครับเป็นมีวางขายตลาดทั่วไปเนาะร้านค้าทั่วไปครับ เกาะค้าหรือตัวเมืองจังหวัดลำปางหรือต่างจังหวัดเป็นกับมีขายแล้วนะครับสะดวกง่ายได้แต่นะครับนี่นะ ดึงมาเห็ดถุงหุดมาเห็ดถุงนะครับนี่ โอ้อยู่ตั้งต่างจังหวัดหรือต่างเมืองนอกเนาะ สั่งเป็นไปไหวครับมันไม่ใช่เนี้ยกินได้อย่างเดียวนะครับ ยำไก่ยำกบลาบจีนซาจีนมันสะดวกง่ายได้ครับนี่นะ โทษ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  นี่ ยำอึ่งน้องซุนฮีก็จะ เอามาใส่ กะปิย่างเหี่ยนะครับเพราะว่าเพิ่มน้ำแกงให้มัน นัวนะครับให้มันนัวมันหนัวเนาะ สะดวกง่ายได้นะครับน้ำพริกนี่นะของเป็นนี่สั่งของเป็นไปเลยครับ ก่อนจะไปเมืองนอกนี่ก็เอาไปเลย อันถ้าบัดสั่งไปก็เขียงเขียวนะครับ <laughs> เขียงเขียวหม้อเขียวนะครับ นี่นะมันแบบจะได้เนี่ยกันลาบจีนซาจีนเนาะโอ้โหมันดัดแปลงเอาโตโตโตของเป็นมันล้ำแต่ครับ น้ำพริกเป็นล้ำแต่น้องซุนฮีเนี่ยของกินล้ำนะครับ <laughs> นี่ครับ ตำไปแค่กำเดียวนะครับนี่นะเพราะว่ากะปิเขาแค่เนี้ยกะปิมันเหลือกมันอย่างบ่ได้ครับนี่ น้ำพริกตังลำปางลำปูนเจียงใหม่เจียงไฮ้แป่น่านพะเยานะครับไม่ใช่แมนกันสักตีครับ น้ำพริกนะ มันก็จะมักกันคนละอย่างกันไปเนาะ ทั้งเชียงใหม่ก็ไปเห็นอย่างทั้งลำปางก็ไปเห็นอย่างทั้งบ้านผมก็มาเห็นอย่างครับ เอาที่ว่าพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยมันล้ำครับแต่เอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยนะครับถ้าบัดล้ำนะผมเตะครับการันตีได้ครับสุดยอดครับ นี่แหละครับอึ่งของเขาก็ต้มซุปเป็นตีเรียบร้อยแล้วเนาะวันนี้น้องซุนฮีกับยำเหี่ยห้าหกตัวครับกินคนเดียวครับวันนี้อีเท่ากินมาได้นะครับอึ่งมันปีดครับอึ่งมันปีด เขาก็มาซีกเป็นแข้งเป็นขาอย่างครับนี่ ซีกเป็นแข้งเป็นขา ไปมักจะได้กับไปมักเป็นตัวกับซีกเป็นตัวครับโอ้โห ฮ้อนครับ โอ้โห โอ้โห มันหมดร้องมันเย็นก่อนอี เวลามันจะบัดตันหมอครับ จะค่ำไปเนาะช่วงนี้พายุกับเข้านะครับ วันที่หก เออวันที่หกเดี๋ยวว่ะหกโมงแรงถึงหกโมงเช้านะครับที่ผมหันเป็นลง เฟซบุ๊ก นะถ้าเป็นเรื่องจริงกับอันอัน ระมัดระวังกันตัวนะครับเนาะ จะไปออกใน พื้นที่โล่งแจ้งนะครับ นี่ครับขอเวลา ฉีกอึ่งครับเนาะเดี๋ยวมายำตัวน้องตัวน้องอึ่งเขาก็ฉีกเซ็ตเป็นตีเรียบร้อยเนาะเขาก็มานี่ครับเอาลงใน ถ้วยซ้ำนี่ครับในน้ำต้มถ้วยซ้ำนี่ครับนี่นะ น้ำพริกแม่นวลจันทร์ครับ แล้วก็เพิ่มกะปิเข้าไปครับเพิ่มความนัวเข้าไปเห็นไหมครับนี่นะ น้องซุนฮีไปจะปรุงอย่างนักอย่างไรครับแต่ถ้าเอาสูตรน้องซุนฮีไปเนี่ยเถอะครับ นี่ครับสูตรรสรสดีวันนี้ลดลงมาเห็นน้อยเนาะ <laughs> นี่ลดลงเห็นน้อยพอนะครับ โอ้ที่น้องซุนฮีมาใส่น้ำปลาเพราะว่าน้องซุนฮีต้มอึ่งนี่น้องซุนฮีใส่ เกลือไปแล้วนะครับเนาะถ้าใส่น้ำปลาเอาน้ำปลามาใส่บดิดบเดียวนี่ด้วยติบจิ้มนี่มันอาจจะเค็มไปได้นะครับ นี่ครับ ผักไผ่หอมดวนต้นหอมหอมป้อมครับหอมแดงซอยครับนี่โจลงไปหรือ โยนลงไปนะครับเอาไปก้นเนาะ ใส่ผักไผ่หอมดวน ต้นหอมหอมป้อมนี่ไปนักๆครับมันจะได้หอมครับนี่นะ กำลังได้กินรอบแรกนะครับยำอึ่งย่างนี่เนาะ รอบแรกครับนี่นะ เพราะว่าเป็นขอเข้ามาครับ ยำอึ่งปิ้งอึ่งแกงเห็ดถอบเต้าหน้าเฟซบุ๊กออกกันลึ่งลึ่งครับ <laughs> กับจิ้มเห็ดกำเนาะจิ้มเห็ดกำ จับเบ๊ะเองเตะไว้ก็ครับสุดยอดก็ครับนี่นะ อ่าคือมันได้จะอีกอะครับถ้าบัตรล้ำผมฮึเตะครับนี่นะ ยำอึ่งครับแรงนี่มากินข้าวแรงด้วยน้องซุนฮีนะครับบ้านแม่เลี้ยงหมู่เจ็ดตำบลเสริมขวาอำเภอเสริมงามจังหวัดลำปางนะครับ มาครับแรงนี่มากินยำอึ่ง โดยน้องซุนฮีนะครับมีกับมีปิ้งอึ่งด้วยนะครับปิ้งอึ่งยำอึ่งเนาะ น้องซุนฮีก็ขอโทษขออภัยครับสายวันที่สายที่บ่กินอึ่งเนาะครับ ขอโทษแท้ๆครับพอดีเป็นขอมาเนาะคนเมืองบ้านเฮาเนี่ยไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศเนาะ เป็นก็อยากหันยำอึ่งฮือมันหายง่อมหายเหงาฮือหายอยาก หรือจะเพิ่มเติม ฮืออยากก็บอกฮู้เนาะครับเนาะน้องซุนฮี <laughs> ทำบาป ทำบุญว่าทำบาป <laughs> บางคนก็ถามพิงไปอินดูเป็นไงเป็นดูต่างจังหวัดอีเนาะ <laughs> มัน มันเขาทำเพจเนาะเขาทำกับข้าวพื้นเมืองให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกับ มันหันแล้วมันก็หายง่อมหายเหงาแล้วนะครับแต่มัน <laughs> มันถึงมาหายง่อมหายเหงาเนี่ยแต่ผมว่านะมันจะทวีทวีความอยากขึ้นอย่างนักนะครับเวลาคนอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศเนาะ ขอกันเข้ามาได้นะครับเมนูกับข้าวปืนเมืองเมนูอย่างนะครับ ขอกันเข้ามาได้ถ้าน้องซุนีหาวัตถุดิบได้น้องซุนีถึง ทำนะครับนี่ข้าวอุ่นๆร้อน นึ่งสุกๆใหม่ๆครับ นี่กำห้าบาทกำใหญ่ๆครับนี่นะ อ๋อนะครับยำอึ่งย่างนะ ย่างอึ่งยำ <laughs> นี่ครับจำไปก่อนกำแรก น้ำพริกเป็นเน็ตนะครับเด็ดแต่ สุดยอดครับ อืม เอาสูตรน้องของฮีไปเนี่ยนะครับ ถ้าบัตรล้ำนะใส่ครับ เน็ต ครับ อืม อึ่งโคกอึ่งเข้าครับ กระดูกมันจะแข็งน้อยเนาะครับเนาะ บ่เหมือนอึ่งลายอึ่งยางอึ่งบอนนะครับ กระดูกมันจะอ่อนหน่อย คนเฒ่าอยู่เครื่องบดินก็จะชอบ อึ่งลายอึ่งบอนอึ่งขี้ข้านครับ ครบบัดแตกเลยนะครับ กระดูกอึ่งโคกนี่นะ ตักไผ่หมดไป ตัดอึ่งย่างสักคำมันเอออึ่งปิ้ง วะโคบอี้เลยครับนี่ หอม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 ไข่อึ่งนะครับ อันนี้น้องซุนฮีกับบัได้ไปสอบมาเนอะครับ เป็นปั่นหึ้งนะครับ ไปขายจีนหมูเนาะที่เขาเกยรถเกยแถมอย่างคือเป็นเป็นครับมีน้ำคิดน้ำใจครับแบ่งอึ่งหึ้งครับ ว่าน้องซุนฮีตาบดีครับ ตำน้ำพริกไปเนาะ ก็มือเริ่ม พริก ถั่วกี่บาท เจ้านี้ขายถั่วกี่บาทเนาะน่าจะถูกแล้วครับ กึ่งปู้ยัง โลสี่สิบอ่ะ ในเมืองโลตัวใดครับคอมเมนต์มาบอกเจมเนอะ อึ่งเข้าอึ่งโคกอะโลสี่สิบอ่ะ อึ่งรวมอ่ะ อืม ผักไผ่สมุนไพรบ้านเฮา เนี่ย เนี่ยยำอึ่ง เป่าหอด อืม เนี่ย เมียกับลูกบ่าวเล่นกันนะครับ อืม อึ่งไข่เนี่ย อึ่งไข่ห้าบาท ห้าบาทตัวห้าบาทครับสิบบาทนะครับขอดู ลดลงแล้วนะครับ เพราะว่าอย่าง ปลากันไปกินเห็ดถอบเชียงหมดแล้วครับ <laughs> บางคนก็ได้สามสี่ปันนะครับบางคนก็ได้ปันปลายนะครับอืม เอาขี้เอาปุ่มมันออกแล้วเนาะ เนี่ยได้กินเนาะอืม เหมาะ อืมลืมถามผมแม่พี่น้องได้อย่างกันกินแรงครับ เนี่ย ยำอึ่งเขาไม่ต้องมีพริกนะครับ อึ่งไข่นี่มันไม่ได้เปลืองนะครับ ตัวนึงก็อิ่มแล้วเนาะ อืม อืม หมูเข้าดีขนาดแรงนี่ครับ ความตัวครับ มันไม่ใช่แมงเม่านะครับ แต่มันเป็นไข่อึ่ง ไข่ปลาคาเวียร์ของภาคเหนือครับ คือแต่นะ อืม อืม เอาปุ่มมันออกกันแล้ว อืม อืม หอมกำนะครับเนาะ ลูกบ่าวกระตือนละ แกงนี่คือของได้ครับนี่นะเหมาะ ไม่อยากจะลุกเลยครับ กัดครับ <laughs> วันพุธจะเป็นเมนูอย่างนั้นพ่อแม่พี่น้องก็โปรดติดตามชมได้ทางเพจซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนานะครับ พอเพจน้องซุนฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้น้องซุนฮีด้วยนะครับ แรงนี้น้องซุนฮีก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับถ้าบาลามึงเต้ครับ